ปล่อย สองขา มาเดินมา เดินมาเอาสองขาเดินมานี่สองขาเดินมาเร็ว สองขาเดินมาหน้ามาก็เลขแปดเร็ว เลขแปดเลขแปดเลขแปด เมื่อกี้มาเร็วเมื่อกี้มา มาลงมา เร็ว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 เมื่อกี้มาเร็ว มา เฮ้ยไปยืนยืน ยืน นั่ง ยืด หมุน ดีมากสองขามา เร็ว ดีมาเร็ว นั่งมาดี ปล่อยเอามือลงเอามือลงขาเจ็บขาเดินเจ็บ ขาเจ็บพี่เมื่อกี้ขาเจ็บเร็ว เจ็บมาเจ็บมาเจ็บมาขาไม่ขาเจ็บดีมากมาหยุด ดีมากพี่มาลงมาหยุด มากมา มายก ยก ก่อน เลขแปดเร็ว เร็ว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 มาดีมาเร็ว เฮ้ยเอามามาขึ้น ขึ้นเร็วมาขึ้นหลังเร็วขึ้นหลัง มาเร็วหยุด นั่งลง สวัสดี สวัสดีครับ ฮัลโหล มาเช้า เฮา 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 เดี๋ยวดิเฮา เฮา ฟัง ฟัง ปล่อย ลุกขึ้นมาอุ้ม อุ้ม
เก่งมากเก่งมากเก่งมากชื่ออะไรนะครับ
แบมบี้ครับ
แทมมี่ ฟาร์มไหนฮะ ฟาร์มไหนฮะไอ้ยศูนย์ฝึกที่ไหนฮะ
ด็อกกี้ดูพี่
อยู่ตรงไหนฮะ
อยู่ตรงสาทรเย็นอากาศนะครับ
เว็บไซต์
อ่า ด็อกกี้ดู ดอท เน็ต พี่
ขอบคุณครับ
ครับ
พระเอกเก่งมาก เก่งเก่งเก่งมาก อืม เก่งครับเก่งครับ ขยันฝึก น่ารักน่ารัก อืมน่ารักน่ารักอืม อันนี้หมาหมาที่ร้านหรือว่าหมาลูกค้านะ
มาลูกค้าพี่
อ๋อเหรอฮะฝึกได้ขนาดนี้เลยเหรอฝึกกี่เดือนนะเนี่ย
คือบ้านบ้านเขาอยู่ใกล้ศูนย์ฝึกอะเขามาฝึกเรื่อยๆพี่
อ๋อ อย่างนี้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ที่เริ่มฝึกฮะ
เขาเริ่มฝึกตั้งแต่หกเดือนครับ
กี่เดือนถึงจะพอเป็นอย่างเงี้ย
ก็ขนาดนี้ก็ประมาณสี่หรือห้าเดือนนะพี่
อืม
ได้ครบ
น่ารักน่ารัก ตัวใหญ่เดี๋ยวไว้นัดอีกทีหนึ่ง โอเคขอบคุณมากครับ น่ารักกับเราอะฮะเก่งมากครับ อืม